คะวันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ใช่ไหมขายดี อันนี้ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ วัน
สวยขาย
ใช่ค่ะขายดีลูกค้าก็
อะไร
หล่อค่ะด้วยฝนก็ ตก แต่ว่ามันตกไปปล่อยๆตกตั้งแต่กี่โมงตกตั้งแต่กี่โมงวะกิม
อันนี้แซ่บที่สุดในสามรสใช่ไหมคะ
ใช่จะไม่แซ่บมันจะหมดไหมเธอดูนี่เธอดูนี่
แม่
เออ มาได้ไง มาตรงจังหวะพอดีเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวดามารีวิวขนมให้เพื่อนนะคะ
ได้ 325 บาท
ร้านเพื่อน ร้านนี้จะขายดีมากนะคะขายดีไหมคะ
ขายดีมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยยันแม่ค้าค่ะ
อร่อยยังไหมคะ กูจะกินดีไหม
อะไรหรอ
เออน้องมาร้องเออเลย อร่อยยังแม่ค้าแม่ค้าสงสัยจะแซ่บน่าดูเลย
จะกวนแม่มาที่ทอนเงินผิดด้วยปะเนี่ย
ก็ค้าปลาทูอร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม น้ำพริกก็อร่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่แพงด้วย อันนี้ถุงเท่าไหร่คะน้ำพริกกะปิ20นะเห็นไหมถูกๆ3ถุง50ค่ะทุกคน จะมีน้ำพริกปลาทูแห้งนะคะปลาทูทอด
นะคะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็20 บาทเอง3 เข่ง
ผม นะ
50 บาทนะคะ ทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ เค้กข้อความไปแล้ว
<laughs> อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
ขอบคุณมากครับผม
อันที่มันเป็นอะไรนี่จักรเลนอันนี้อะไร
เค้กช็อกค่ะไออันนี้ทอฟฟี่
เอออย่ามั่วดิ
อันนี้เค้กช็อก อันนี้เอแคร์
เอออันนี้อร่อยเนี่ยมันมีไส้ด้วย แล้วก็หมูหยอง
มารีวิวร้านให้น้องเหรอ
ที่ร้าน
หน้าน้องสวยไหม
ใช่ สวยไหมคะโสดนะคะทุกคน
โอ้ยไม่แต่งหน้าเลย
สาวพลอยคนสวยโสด
ค่ะ สด สดจะไม่สดจ้ะ
ขนมเขาจะใหม่ทุกวันนะคะ ทุกคน ใหม่ทุกวันทำใหม่ทุกวันสดทุกวันนะคะ
เอาใส่ข้างล่างด้วยนะแม่ยันเค้กด้วย รีวิวหน้าตู้ไปเลยนะ
อันนี้ก็เค้กค่ะ วันเกิดวัน เซอร์ไพรส์อะไรมีนะคะ เค้กเขาจะ ขายราคาไม่แพงนะคะ ทุกคน ราคาไม่แพง
300
300 340กี่ปอนด์นี่
1 ปอนด์ค่ะ
1 ปอนด์340นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นช็อกโกแลต
วานิลา 320ค่ะพี่
320ก็มีใช่ไหม เออวันเกิดฉันไม่เอาเยอะเอาแค่นี้พอ40 บาทค่ะ งบน้อยค่ะทุกคน
เฮ้ย40 บาทอร่อยบอกให้
เออ 40 บาทอร่อยนะคะ มีเยอะค่ะ หลายหน้า แม้กระทั่งหน้าแม่ค้าหน้าเล็กๆ
หน้าอะไรจ้ะ
<laughs> หน้าเล็กๆนี้ค่ะ
หน้าเล็กๆวันนี้ขายได้ค่ะพอขายได้
วันนี้ขายดีไหม พอขายได้ใช่ไหม
ขายดี
นี่ขายดี
ขายดีขายดี ยิ่งว่าจะเลิกขายยิ่งขายดี
ขายดี ตกลงจะเลิกไม่เลิก
ไม่รู้เจ้าแก่บอกว่าขายได้อยากขายอีกเอ้า
เอาก็ไป
เราก็ไป
ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวไปอยู่ที่อื่นก็ไม่มีเพื่อนอีก
แต่หนูบอกเขาลูกค้าเหมือนสิ้นเดือน
เดี๋ ยวไปถ่ายร้านนู้น ถ่ายไหมคะไอติมก่อน ขายดีไหมคะ มะพร้าวสดค่ะไอติมอุ้ยไอติมเขาอร่อยมากค่ะร้านนี้ แม่ค้าก็สวยนะคะ ไอติมก็อร่อยนะคะ ขายอะไรคะ วันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะจะหมดแล้ว
แหนจะหมดแล้วค่ะ อันนี้ห่อหมกทะเลนะคะ ทะเลแมงดา ห่อหมก ทะเล อันนี้ห่อหมกทะเลกุ้ง ห่อหมกทะเลย่างปลาหมึก
ขายดีค่ะจะหมดแล้วค่ะแม่ค้า
แม่ค้าสวยค่ะ แม่ค้าสวยเขาบอก ก็เลยหมดไว อันนี้ไก่
อวยตัวเอง
อวยตัวเองไม่ใช่นะ มันก็ขายดีอยู่นะ ใช่ไหมขายดี อันนี้ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ กล่องละ100 บาท อันนี้70 บาท เยอะมากเลย แบบว่าเยอะจนล้นกล่องอ่ะ เพราะว่าข้างล่างมัน <laughs> มีขาไก่ <laughs> ไม่ใช่ ขาไก่มาเตือนไว้ให้มัน <laughs> เต็มกล่องนี้ไม่ใช
สวัสดี่ค่ะ
อันนี้มันเยอะจริงๆ
กล้องไหน
เรียกเลยค่ะ เรียกเลยค่ะ แม่ค้า คนสวยขายดี นี่ วัน
หวยไข่
ใช่ค่ะ ขายดีลูกค้าก็
อันมา
หล่อค่ะ
ค่ะหล่อ
ลูกค้าก็หล่อแม่ค้าก็สวยค่ะ ก็ต้องขายดี ใช่ ขายดีด้วยค่ะ ทะเลน่ากินมากแต่ว่า แซ่บมากใช่ไหม แต่ฉันยังไม่เคยกิน <laughs> ฉันก็เลยไม่รู้ รีวิวไม่ถูกค่ะ เพราะว่าสาวดาไม่เคยชิม ยังไม่เคยชิมนะคะ แต่ว่า ไก่ชิมแล้ว น้ำจิ้มอร่อย แซ่บเวอร์ อันนี้แกงอะไรแม่ค้าค่ะ
แกงไก่หน่อไม้สด
แกงไก่หน่อไม้สดเขาก็อร่อยนะ
ต้มข่าไก่หมด
เฮ้ยวันนี้ไม่มีไอ้นั่น
วันนี้ไม่มีไก่ก็
เหลือนิดเดียวเองทุกคนขายดีมากอ่ะอันนี้มันยอดอะไร
หน่อไม้สดค่ะ
เอาหน่อไม้ใช่ไหมเอาเรานี้ด้วย ยอดมะพร้าวอ่ะ
เหมือนยอดมะพร้าวใช่ไหม
เออ ดูหมดไปแล้วหนึ่งหม้อ แม่ค้าสวย แม่ค้า คนวันนี้ก็ไม่เยอะนะคะวันนี้ก็ ติดฝนด้วยแล้วฝนก็ ตก แต่ว่ามันตกไปปล่อยๆตกตั้งแต่กี่โมงตกตั้งแต่กี่โมงวะกิม
บ่ายสอง
ตกมาเรื่อยๆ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 
ตั้งแต่บ่ายสองค่ะ แกงไก่หน่อไม้สดไหม
แม่ค้าร้านนี้สวย
ค่ะ
ขายดีไหมคะแม่ ร้านนี้อร่อยมากค่ะหมูทอดก็น่ากินมากเลย
ตกแล้วก็ขายค่ะ
ฝนตกก็ขายค่ะฝนไม่ตกก็ขายค่ะเหมือนเดิมกระดูกหมูน่ากินมากเลย
มาตามมาได้ค่ะ
แซ่บเวอร์ สายจวดสายเมานะคะร้านนี้
นะคะก็แซ่บ
ไม่มีร้านนี้แม่ค้าก็แซ่บเห็นไหมคะทุกคน แม่ค้าก็แซ่บนะคะดู สดใส แล้วก็สวยด้วย
มาเด้อกินข้าว
ขายดีไหมคะ
ขายดีจ้า
โอ้โหสดใหญ่เลย ขายดีค่ะ
ขายดีค่ะดีมาก
ขายดีมาก
ค่ะ
ขายดีมากไม่ได้หยุดมือเลย
หิวค่ะ
หิว ส้มผักพี่น้องถุงละ20บ่10 บาทค่ะ เจียวก็10 บาท เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ เอาไหมคะเร็วๆก้อยขม นมสาว ร้านนี้ขายก้อยค่ะแล้วก็ส้มตำ อร่อย หมดค่ะหมดค่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ ข้าวโพดก็หมดเกินเลยข้าวโพดก็หมดค่ะทุกคนแม่ค้าสวย
แล้วก็หมดแล้วจ้า
แม่ค้าสวยก็อย่างนี้เหลือแค่นี้ค่ะเหลือแค่นี
แค่นี้จ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ
้ ร้านนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีโอ้ย
ขายดีไหม เก็บบ้างนี่เนี่ยเห็นไหมมันปกเนี่ยเห็นไหมมันปกอ่ะ นี่หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้ค่ะร้านสาวดาเหลือแค่นี้ค่ะ
ได้แล้วน่ะ
ได้ไหม
ได้ช้อนต้มแล้วน่ะ 500
จึงดึมเลยดึมจึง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 
400อะไรเนี่ย โอนอีก800
นาน
โอน80
หนูไปแป๊บเดียวนะไปถ่ายคลิปแป๊บเดียวกลับมา
พอไหมเนี่ย
โอ้พอแล้วเต็มจานเลยน่ะ
อันนั้นน่ะ เยอะไป
ไม่น่าหมดไว
เฮ้ยเพิ่งตักสองอันนี้แหละ
พอ น้อยก็จะน้อยเกิน กลับมาหมดเลย หมดร้านเลยทุกคน
เนี่ยน้ำผักเยอะ
พอแล้วเอามันหมด
แต่ว่ามันเหลือ เลยไม่พอ
พอแล้วแค่นี้ ใครกินทีหลังก็กินแต่น้ำ เหลือแต่ลาบเป็ดอย่างเดียว นี่ ทุกคน ร้านสาวดาวันนี้ ไม่ใช่ขายดีนะพี่น้องเอามาน้อย เอาเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ รักเป็ดค่ะ เอามาน้อยค่ะวันนี้เพราะว่าฝนตกเนาะ
วันนั้นบ่าย 3 ยัน
ฝนตก
3 ทุ่มนะ
ฝนตก
งานยังอยากยังย้ำ อันนี้แซ่บที่สุดในสามรสใช่ไหมคะ
ใช่ จะไม่แซ่บมันจะหมดไหมเธอดูนี่เธอดูนี่
แม่
นี่ เหลือหมกเหลือหมกแค่นี้
อันนี้ขายดีในร้านเจด้า
ก็แค่นี้ ใช่ ฉันไปรีวิวร้านเขาเมื่อกี้นี้
น้องขายดีได้ก้อนหนึ่งละ
เออ เอาแล้วกู มาได้ไง มาตรงจังหวะพอดีเลยนะอายก
พยายามรักษา
ตรงจังหวะพอดีกึ๊บ สายจวดสายเมาพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเดินมาซื้อนะคะนี่แหละทำไมไม่ซื้อก่อน
ลินลินอยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง มันมาแล้วมันก็ลินเลย
กินแล้ว
สวัสดีพี่ FC นะคะวันนี้สาวดามารีวิวตลาดให้ดูนะคะกับข้าว เพื่อนๆที่ ขายในตลาดนะคะที่ร้านเพื่อนๆนะคะสาวดาไปรีวิวให้ดูนะคะ มีแต่กับข้าวอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ
เอากากไปแล้ว
แล้วก็วันนี้ตลาดสาวดาร้านสาวดานะคะก็ขายดีนะคะวันนี้ที่ขายดีเพราะอะไร ลงของน้อยค่ะทุกคน ฝนตกทุกวันเลยสาวดาลงของนิดเดียว นะคะ สาวดาฝากคลิปด้วยนะคะพี่ๆทุกท่านค่ะกับข้าวละตลาดสาวดามีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้นะคะอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาแวะอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้สาวดาก็ มา สาวดาก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาชมคลิปสาวดาขอให้พี่ๆทุกท่านร่ำรวยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมาดูสาวดาจะรีวิว
อันนี้ของอะไรอ่ะคะ
อะไรให้ดู ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ใช่